ฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการงัดมาตรการเด็ดหลังสองชิมแปนซีชื่อดัง เอ็มและโดโด สร้างความปั่นป่วนให้นักท่องเที่ยว ทั้งปาสิ่งของสาดน้ำส่งเสียงดัง และแกล้งผู้ชมจนหลายคนร้องเรียน ทางฟาร์มติดตั้งป้ายเตือนชัดเจนหน้ากรงระบุข้อความห้ามแกล้งนุด ห้ามขว้างปาสิ่งของใส่นักท่องเที่ยวเด็ดขาด พร้อมขู่งดกล้วยและของว่างหากยังมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม เจ้าหน้าที่เผยต้องจัดอบรมพฤติกรรมลิงเป็นประจำทุกวัน เพื่อปรับท่าทีให้เหมาะสมกับสถานะซุปตาร์ขวัญใจนักท่องเที่ยว โดยเน้นเรื่องมารยาทและความปลอดภัยของผู้ชม ทั้งนี้มีรายงานว่าบางครั้งนักท่องเที่ยวต้องหลบวัตถุปริศนา ขณะที่ลิงยิ่งคึกเมื่อมีเสียงกรี๊ดและมีพฤติกรรมไม่ชอบรองเท้าบูทเป็นพิเศษ หากเห็นจะออกอาการเกรี้ยวกราดทันที ฟาร์มเตรียมติดตามผลมาตรการหากยังซนไม่เลิก อาจต้องขึ้นป้ายใหม่ว่ากล้วยหมดเพราะลิงซ่าเกินพิกัด สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร 088-309-6600 Line @DBM6600 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061-587-8999 หรือ Line @bherb99